สวัสดีครับผมแตงอีซูซุอยุธยานะครับผมวันนี้นะครับเลิกดีอีกแล้วนะผมเก้าโมงเก้านาทีตอนเช้านะครับผมมาส่งส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวมาเรามาทำความรู้จักกับลูกค้านะครับผมสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
จักรพันธ์รามณีครับผม
คุณจักรพันธ์รามณีพี่มาจากไหน
ครับผม มาจาก
จังหวัดอะไร
จังหวัด ปทุมครับผมครับครับ
ปทุมธานีทำงานที่ไหนพี่
ทำงานอยู่ ปทุมครับ
ทำงานอยู่ปทุมนะเป็นเป็นประกอบอาชีพอะไรครับผม
โรงงานครับ
พนักงานโรงงาน ซื้อรถกับเรานี่คือต้องค้ำต้องอะไรไหม
ไม่ครับ
จบเลย
จบเลย
คนเดียวป่ะพี่อันนี้ โอเคคนเดียวจบเลยนะวันนี้มาซื้อรุ่นอะไรพี่ข้างหลังสีส้ม
อีซูครับ
อีซูตัวไหน
เยดี
เป็นตัวเป็น
ครับครับ
cab นะ cab อ่าเดี๋ยวผมลงคลิปไว้ให้เป็น
ครับครับ
cab Highlander แอล ดี เอ จริงๆผมทำคลิป YouTube แยกไปแล้วสวยงามเลยตัวนี้สีส้มแจ่มเลยจัดแม็กสิบแปดตัวนี้ผมไม่เคยใส่เลยพี่มาคันแรกของของของผมเลยเป็นใบพัดแต่ว่าเป็นขอบแดงเดี๋ยวทำคลิปไว้ให้ดูนะผม วันนี้อุปกรณ์ตกแต่งครบถ้วนไหมพี่รับเรียบร้อยดีไหม
ครบครับ เรียบร้อยครับผม
ได้พี่เดี๋ยวผมไม่รบกวนพี่จักรพันธ์แล้วพี่จักรพันธ์ก่อนไปอยากให้ฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจรถ
ครับ
ISUZU ช่วยแนะนำซื้อแตงหน่อย
ครับ
การบริการอะไรอย่างนี้เป็นไง
การบริการดีครับผมออกง่ายครับผม
ครับพี่ เรียบร้อยดีโอเคพี่ขอบคุณมากพี่ก็สุดท้ายครับพี่ขอให้ให้พี่และครอบครัวนะพี่ร่ำรวยนะพี่นะใช้รถแบบมีความสุขนะพี่นะขับขี่ปลอดภัยนะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมแตง
ครับผม
ISUZU ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ